มีรถคันเก่ามาแลกคันใหม่ ง่ายกว่าที่คุณคิด พร้อมรับส่วนลดแบบจุกๆ สูงสุดถึง 50,000 บาท เลือกรถที่คุณอยากได้ ผ่านแพลตฟอร์มกอริลลาคาร์ได้เลย ทำการนัดหมายกับเซลล์ของเราได้ทุกวัน ไม่มีวันหยุดทำการ ทางเราจะนัดนำรถมาตรวจสภาพประเมินราคารถคันเก่าค่ะ และสามารถทดลองขับรถคันใหม่ได้ที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ ตกลงเรื่องข้อเสนอ ราคารถที่นี่ให้ราคาสูงสุดค่ะ ถ้าคุณพอใจสามารถรับรถคันใหม่ได้ที่โชว์รูมกอริลลาคาร์ พร้อมส่วนลดสุดพิเศษสูงสุดถึง 50,000 บาท สุดท้ายส่งมอบรถคันเก่าให้กอริลลาคาร์พร้อมรับรถคันใหม่กลับบ้านได้เลยค่ะ พิเศษวันนี้เตรียมเอกสารมาครบอนุมัติได้ภายใน 30 นาที สนใจโปรโมชั่นนี้ สามารถพิมพ์ชื่อเบอร์โทร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ